พยายามทำสมาธิแต่กลับฟุ้งซ่านหนักขึ้นเป็นเพราะอะไร เพราะไม่ได้ทำใจให้เป็นสมาธิ แต่มัวทำใจอยากได้สมาธิ ทำใจให้เป็นสมาธิเริ่มทำอย่างไร ก้าวแรกเริ่มจากทำความเข้าใจว่า เดิมทีจิตฟุ้งซ่านกระจัดกระจายอยู่ ต้องค่อยๆรวมเข้ามาเป็นอันเดียว ไม่ใช่อยู่ๆบังคับให้แน่นิ่งขึงขังแล้วเป็นสมาธิเลย ถามว่าแล้วจะอาศัยอะไรรวมจิต ตอบว่า ความรู้สึกว่ากำลังหายใจเข้าออกธรรมดาธรรมดา ลากลมเข้าไปสุดปอดแค่ไหน ระบายลมออกมาหมดเพียงใด ให้นับเป็นหนึ่งรอบความรู้สึก ทุกรอบความรู้สึกถึงลม คือการสะสมกระแสจิตทีละน้อยให้เข้ามารวมกันเป็นหนึ่ง รู้สึกถึงลมแต่อึดอัดฟุ้งซ่านควรแก้ไขอย่างไร อย่าดูลมหายใจอย่างเดียวให้ดูเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลมกับจิต ลมมาถึงไหนแล้วจิตไปถึงไหนแล้ว ถามตัวเองว่าแต่ละรอบความรู้สึกถึงลม ฟุ้งมากหรือฟุ้งน้อยต่างกันประมาณใด หรือถ้าความอึดอัดเด่นกว่า ก็เทียบว่าอึดอัดมากหรืออึดอัดน้อยกว่ากัน ตามธรรมชาติของจิตนั้นเมื่อรู้สึกถึงความไม่เท่ากันของสิ่งใด ในที่สุดจะเลิกเอาเรื่องเอาราวกับสิ่งนั้น ถอยจากสิ่งนั้น ถอนตัวจากสิ่งนั้นออกมาเอง และนั่นก็หมายความว่า เมื่อเห็นความฟุ้งความอึดอัดไม่เท่ากัน บ่อยเข้าก็จะไม่อยากให้หายฟุ้งซ่านและไม่อยากหายอึดอัด แต่จะเห็นความฟุ้งและความอึดอัดเป็นของอื่น ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน มีให้ดูไปอย่างนั้นเอง เมื่อฟุ้งน้อยแล้วคือดีแล้วเป็นสมาธิแล้วใช่ไหม ถ้ารู้สึกว่าจิตปลอดโปร่งแผ่กว้างแล้วรู้สึกลมหายใจหนึ่งเดียว ไม่สนใจสิ่งอื่นชั่วขณะ เรียกว่าเป็นสมาธิชั่วคราว ถ้าจิตกว้างด้วยเกิดปิติเยือกเย็นนานด้วย แต่ยังมีสายความคิดแผ่วๆลอยมาเป็นระลอกได้ เรียกว่าเกือบตั้งมั่นเป็นสมาธิจริง ถ้ายกขึ้นสู่ภาวะรู้หนักแน่นโดยไม่คิดเหมือนเวลาหยุด ไม่มีมโนภาพบุคคล จิตกว้างใหญ่เป็นหนึ่งเป็นสุขมากเจิดจ้ามาก เรียกว่าตั้งมั่นเป็นสมาธิจริง สมาธิแบบพุทธเหมือนหรือต่างจากสมาธิทั่วไป จิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิแท้แบบพุทธ คือจิตสำนึกรู้เห็นแต่ไม่คิดอ่าน สักแต่รู้ว่านั่นก็ไม่เที่ยง นี่ก็ไม่ใช่ตัวตน ความรู้สึกของจิตสำนึกชนิดนั้น จะต่างไปอีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนจิตสำนึกที่คิดคิดนึกนึกธรรมดา อาจเรียกว่าจิตเหนือสำนึกก็ได้ ที่พิเศษคือมีความเป็นไฟล้างกิเลสได้จริง สงบระงับดับทุกข์แบบไม่กลับกำเริบอีก ซึ่งจิตเหนือสำนึกชนิดนี้เองเป็นสิ่งที่แยกความเป็นพุทธเป็นต่างหาก พ้นจากการเป็นศาสนา พ้นจากการต้องเชื่อหรือไม่เชื่อใคร หมายเหตุ คำว่าจิตเหนือสำนึกนี้ใช้กันหลากหลายความหมายหลายนิยาม เช่นเป็นพลังจักรวาลนอกตัวบ้าง เป็นสนามแม่เหล็กในท้องฟ้าบ้าง เป็นขุมความรู้ที่มีอยู่เดิมในธรรมชาติบ้าง เป็นจิตพิเศษที่คุมจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกบ้าง ซึ่งรวมไปรวมมาแล้วก็คือญาณวิเศษนั่นเอง แต่ในที่นี้ผมเจาะจงว่าหมายถึงสัมมาสมาธิ อันมีความเป็นหนึ่งเป็นฌาน ซึ่งตั้งต้นจุดชนวนขึ้นมาจากสัมมาทิฏฐิ เจตนาบ่งบอกว่า เป็นจิตแบบหนึ่งที่พิเศษในการรู้เห็นแตกต่างจากธรรมดาเท่านั้น